แผลเล็กนิดเดียวเอง อยู่นิ่ง ถ้าพรุ่งนี้
เฮ้ยนี่เฮ้ยเกมมันไม่อยู่เฮ้ยตัดกูไม่เกี่ยวเลยด้วยเลยเฮ้ยไปเถอะเฮ้ย มุกซ้ำแล้วเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยไอ้กินมันหินบ้าน โอ๊ย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เดี๋ยวพวกมึงเข้าไปขอกล่องพยาบาลข้างในมา เดี๋ยวนี้กูดูเอง
ครับไปดิไปดิ เฮ้ยพี่ ไม่เป็นไรครับ เท้าผมสกปรกอ่ะ
อยู่นิ่ง
โอ้ยโอ้ย
แผลเล็กนิดเดียวเอง อยู่นิ่ง ถ้าพรุ่งนี้มึงเดินไม่ได้ ก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่หยุดฝึกนะเว้ย
แผลเล็กนิดเดียว เดี๋ยวอีกสิบนาทีผมก็วิ่งรอบรีสอร์ทได้แล้วครับ
แผลเล็กนิดเดียวเอง งั้นก็ดูกันเองแล้วกัน
พี่วินครับ ขอบคุณนะครับ
ต่อให้จะแพ้ อีกสักกี่ครั้งเธอยังมีฉันข้างเธอไม่ไปไหนต่อให้พรุ่งนี้อาจมองไม่เห็ เส้นชัยคงมีสักวันที่เป็นของเรา
เธอยังมีฉันอยู่กี่ร้อนเราก็ร่วมผ่านกี่ลมหนาวแค่กอดกันไว้ก็อุ่นใจ เธอยังมีฉันอยู่ถึงแม้มองไม่เห็นทางสุดขอบฟ้าจะเหนื่อยจะล้าสักเท่าไรสักวันต้องเป็นของเรา